ก็รู้สึก ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณสื่อมวลชนและขอบคุณแขกที่มามากครับก็รู้สึกแบบโอ้โห รู้สึกตื้นตันมากครับก็ยังไงฝากธี่หยดด้วยนะครับ ก็เป็นเป็นอยากจะส่งเสริมให้ให้หนังไทย ให้คนเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับเพื่อความบันเทิงและเราจัดเต็มในเรื่องของภาพและเสียงนะครับฝากด้วยครับ
นักแสดงนะคะตื่นเต้นไหมคะวันนี้ วันนี้จะฉายแล้ว พี่แบร์อยู่กับเราก่อน
ครับผม
สนุกกันดิ้วมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากนี่เป็นมือของผีชุดดำครับ อยู่ข้างในเนี่ยฮะอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วครับนี่คือของที่เหลืออยู่ พาฉันออกไปที
เออ น่าไม่ครับ งงแล้วครับเนี่ย
ก็วันนี้วันเป็นรอบปฐมทัศน์ตื่นเต้นมากครับผมกับน้องๆทุกคนตื่นเต้นมากเราเราไม่ได้ดูอะไรสักอย่างมาก่อนเราไม่ได้ดูดราฟไม่ได้ดูอะไรวันนี้คือวันแรกเราจะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยกันกับพร้อมกับพี่ๆสื่อมวลชนจริงๆครับ
วันนี้คือเราชุดคือมันนัดกันมายังไงบ้างคะ
วันนี้ก็
เป็นสีแดงดำครับนัดมาสีแดงดำ
คริสต์มาสต้อนรับ
ไม่คือปีแรกคือ เขียวดำหรือแดงดำ
อ่า
แล้วผมไปเลือก choice เขียวดำอยู่คนเดียว
ไม่พี่ไม่ได้อ่านลายกลุ่มหรือเปล่ามีลายกลุ่มบอกว่านัดแดง
คริสต์มาสอีฟ
คริสต์มาสไป
คือเขียวก็มงคลดำก็มงคลแดงก็มงคล
ใช่
อันรุ่นรุ่นเล็กบ้างล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ก็ ดีใจ
ได้ยิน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 
ก็ดีใจค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะเดี๋ยวคนจะได้เห็นในโรงแล้ว
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แต่ก็มีกลัวอยู่ค่ะ
ตอน
กลัวตัวเอง
ไหมคะ
สนุกมากๆเลยค่ะ
แต่ตอนอย่างตอนเล่นเรากลัวผีไหมคะลูก
เอ่อตอนเล่นไม่ค่อยรู้สึกค่ะ เพราะว่าแบบมีพี่ๆคอยแกล้งก็แบบ
คอยแกล้งเหรอไม่คอยช่วย
ไม่งั้นหรือหนูกลัวใคร
คือ ไม่ไม่คือแบบไม่ได้ พี่พี่จูเนียร์แกล้งบ่อยค่ะ
อ่า ทำไมไม่เขาแกล้งอะไรเรา
ชอบแบบทำเสียงแบบเหมือนมีผีอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก็จะกลัว
คนไหนคนไหนแกล้งเราเยอะ
แกเด็ก
นี่นี่ โดนเลย
เรียกว่า take care
Take care
กลัวน้องเหงา
ไม่น้องบอกว่าไม่
นี่นะน้องนัดกันไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ต้องหก
แล้วลายพฤติกรรมในกองเหรอลาย
ใช่ใช่ครับกลัวน้องเหงาด้วย
อ่ะสาวๆล่ะคะ เอาดูก่อนก็ได้ลูกเพราะว่าหนูหนูเป็นคนไหนนะที่เห็นลูกที่ฝันฝันอ่ะ
เออจริงๆก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูด้วย ตื่นเต้นมาก แล้วก็เป็นหนังผีด้วยค่ะ
หลังจากที่เราเคยผ่านประสบการณ์ระหว่างถ่ายทำมีการเข้าฝันบอกให้เราเล่นยังไงแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมันมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหม
ก็หลังจากนั้นนะคะ จริงๆก็มีพี่ที่เล่นเป็นผีเหมือนกันขวัญด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่มีหนูขวัญคนเดียวแล้วคือหลังจากนั้นแค่ไม่กี่วัน แล้วเราก็มาคุยกันลักษณะเนี่ยก็คือตรงกันเลย
ว่าลักษณะคนที่เราเข้าฝัน
ใช่ค่ะ เป็นรูปร่า คนแก่ๆค่ะ แต่หลังจากนั้นก็ได้ไปไหว้เออศาลหลักเมืองที่กาญจนบุรีค่ะ
คือเป็นสถานที่ถ่ายทำใช่ไหม
เออไม่ใช่ค่ะเออเจ้าของเรื่องแนะนำให้ไปไหว้ที่นี่ค่ะ จริงๆจะไปสถานที่จริงแต่ว่าเขาบอกว่ามันแรงเกินไป
กลัวไหมฮะ กลัวไหมฮะเพื่อนโดนแล้วเราเราเรามีแบบเอ๊ะจะมาถึงคิวเราไหมอะไรยังไง
จริงๆ ส่วนตัวเป็นคนไม่กลัวผีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าน่าจะแบบ อ่าตื่นเต้นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นมากกว่า ใช่เหมือนพอได้ยินเรื่องเขาก็รู้สึกแบบว่า ว้าวแบบว้าวมาก
การการผู้ยังหานะน้องเต้เป็นไงเป็นไงบ้างจะไม่งานในกอง
โอ้ย
ตอบขึ้นมา
โอ้โห
เสียงสามเสียงสี่
อะไรจู
บรรยากาศในกองนะครับก็เรียกว่าสนุกสนานครับอยู่กับพี่ๆเพื่อนๆนักแสดงนะก็ทุกคนแบบตั้งใจทำงานกันมากเรา เนื่องจากเป็นหนังผีเนอะเราสว่างคาตามาไม่รู้กี่ซีนต่อสี่ซีน กี่คิวต่อกี่คิวนะใช่ไหมพี่แบง
หลายคิวมากครับผมถ่ายกันถึงเช้าเลยนะฮะ
ครับ
ก็อยู่ได้เพราะว่านีน่านั่นเองครับชวนเต้นตลอด
คือไขลานนิดนึงแล้วน้องก็จะมีแรงเหลือเฟือครับผม
คุ้มค่าเหนื่อยไหมฮะกับการแบบว่าไปถ่ายทำกันพอจะได้เห็นตรงนี้แบบเพราะว่าทางแบบทีมงานเขาก็ไม่ให้เราดูเลย
อืม
ประสบการณ์กับการได้ทำงานร่วมกับน้องๆกับพี่ๆทุกคนนะครับนั่นน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบมีความสุขที่สุดในการมากองได้ถ่ายทอดเรื่องราวเรื่องธี่หยดด้วยได้ได้มาทำงานด้วยกันด้วยแล้วมันเป็นเรื่องแบบพี่น้องครอบครัวกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็รู้สึกประทับใจในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ถามจูถามจู
ก็มีมีแกล้งน้อง เดี๋ยวบ้างเรื่องนี้ก็ จริงๆก็มันมันอยู่กันเหมือนพี่น้องเลยอ่ะอยู่ในกองมัน happy มากคือ คือถึงจะถ่ายหนังผีก็จริงแต่ว่ามันไม่มีความรู้สึกว่ากลัวผีโผล่มาเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่ง เราก็เอาความรู้สึกที่ไม่กลัวผีเนี่ย ไปลงให้น้องหมดอ่ะ
อ่า คือเหมือนถ่ายถ่ายหนังผีแต่ว่าหลังกล้องคือเป็นหนังตลก
ใช่
ใช่
ผมก็เลยต้องต้องเปลี่ยน mood เลยการแกล้งน้องเรื่องหลอกผีอ่ะถึงได้รู้สึกเป็นหนังผีเลย
ก็จะมี คนที่เล่นเป็นผีชุดดำก็จะฝันคล้ายๆกับน้องมิมที่ฝันว่ามีคุณยายแบบมาแบบ แต่ว่าเป็นเหมือนแบบ เป็นเป็นแบบผีให้ดูเป็นอะไรอย่างเงี้ยมีพูดมีท่าทางขยับแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยก่อนวันถ่ายทำอะไรประมาณนี้
อย่างตอนที่เป็นเป็นนิยาย ข้างล่าง ตอนที่มาในรูปแบบของภาพยนตร์เราในฐานะเด็กเองมันจะเรียกว่ามันจะน่ากลัวเท่าที่เป็นตัวหนังสือไหมพอมันเป็นภาพอะไรเงี้ย
ก็จินตนาการของคนอ่านนิยายอาจจะมีหลายรูปแบบนะครับบางคนก็จินตนาการบ้านเอ่อเสียงคำว่าธี่หยดไปในรูปแบบที่ตัวเองแบบแบบจินตนาการไปเนาะแต่ว่าในเรื่องนี้มันคือการรวมเอาจินตนาการของ คนเขียนบทเอ่ยนะฮะจากการเล่าจากคนที่เป็นเจ้าของบทประพันธ์จริงๆนะคุณกิตนะครับที่คุยร่วมกับพี่แป๊บผู้ผู้จัดของเราอะไรเงี้ยมาหลอมรวมกันแล้วก็ออกมาเป็นในแนวทางของธี่หยดเวอร์ชันนี้ นะครับเรียกว่าเอาเอาแบบเอ่อจินตนาการของเทพๆของกะทิทุกคน
มารวมกัน
เอ่อมารวมกันในนี้ก็น่าจะประทับใจสุด
มีความซีจง ซี จี อะไรอย่างนี้เลย
มี ซี จี Mechanic มีคือมันมีความเป็นผีไทยที่ที่เอาเอาความเป็นฝรั่งปนๆเข้ามา อย่างเช่นลักษณะของการที่ที่เอ่อตัวของคนที่ถูกผีเข้าเนี่ยมีก่อนจะแบบเกิดอาการอะไรเงี้ยอาจจะมีแบบ mechanic มีใส่แก๊สใส่ลมท้องป่องแก้มป่องเลือดทะลักอะไรแบบเนี้ยครับมือที่แบบมือเจาะทะลุประตูออกมาอะไรเงี้ยเหมือนเราได้เห็นใน trailer ประมาณนั้นยังไม่อยากเล่าเยอะอาจจะต้องไปดูในภาพยนตร์จริงๆของเยอะกว่านี้อีก
ให้ผู้กำกับฝากนิดนึงแล้วกันค่ะว่าทำไมคนดูคนไทยต้องไปดูหนังเรื่องธี่หยดนะในโรงภาพยนตร์
ครับครับครับ
ได้เลยค่ะ
พี่พี่คุยขอมายืนหน้าเฟรมได้ไหมคะ
อ๋อผมยืนอยู่นี้
โอเค
ครับขอบคุณครับ
ในการในการทำงานเป็นไงมันยากไหมคะจากตัวหนังสือมาเป็นภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าด้วยด้วยตัวนิยายอะครับมันเป็นการบรรยายมาดีอยู่แล้ว แล้วก็มันมี story เรื่องที่เรารู้สึกว่าถ้ามันถูกเอามาทำเป็นหนังอะเรามันน่าสนใจ มันมี gadget เลยมันมีเรื่องของอ่าจะบอกว่ามันจะมีเรื่องของแบบ local ไทยที่ที่เราสนใจมีเรื่องคาถาคุณไสยมีเรื่องผีมีเรื่องของการต่อสู้มีครบอะครับเรารู้สึกว่าอ่ะมีของครบในการที่เราแปลงจากนิยายมาเป็นหนังเนี่ยไม่ไม่ใช่ไม่ยาก
กดดันไหมคะเหมือนคนก็ตั้งความหวังว่า อยากดูแล้วอยากเห็นความน่ากลัวอยากเห็นความสนุก
ไม่ค่อยกดดันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยครับ กดดันมากครับมวนท้องนี่แย่แล้ว
แต่เรามั่นใจในในในความความเป็นหนังผีที่เราถูกจริตคนไทย
คือมันมี culture ไทยทุกอย่างครับ มีบรรยากาศของต่างจังหวัด มีเล่าเรื่องอ่าในอดีต เราพูดถึงครอบครัวหนึ่งอ่าทั้ง prop ทั้ง story เนี่ยเรารู้สึกว่ามันมันได้ culture ไทยมากครับ
มีมีส่วนที่เพิ่มมาจากในนิยายหรือที่ที่เรื่องที่คนรู้มาแล้วบ้างไหมคะ
คือตอนแรกเนี่ยผมกล่าวว่าจะยึดตามโครงเรื่องมากที่สุดนะครับ แต่สิ่งที่เราเพิ่มนั่นก็คือความดุเดือดมากขึ้น ความน่ากลัวความสยองมากขึ้น แล้วก็เอ่อที่สำคัญเราจะเห็นความรักของครอบครัวหนักแน่นขึ้น แล้วก็เหตุและผลของเรื่องที่เราตีความมาจากนิยายว่า เพราะอะไรทำไมถึงเกิดเรื่องนี้
อะไรที่ยากที่สุดในการทำงาน
ยากที่สุดเหรอครับ ไม่ยากได้ได้แสดงดีครับ สบายมากเลยครับโอ้โหแทบจะแบบจริงๆแบบแทบจะปิดมอนิเตอร์ได้เลยเพราะเล่นได้เลยเก่งมากครับใช่ครับ หลังๆผมก็ไม่ค่อยดูมอนิเตอร์ครับ
อะไรที่แบบคนดูจะต้องแบบห้ามพลาดห้ามกระพริบ ตาช่วงไหนได้ไหมคะ
อ่า เรื่องนี้เนี่ยมันเหมือนตอนแรกมันจะ intro แบบว่าค่อยๆ slow burn แต่หลังจากหลุดไปแล้วมันเป็นอ่า เป็นหนัง non-stop ครับเป็นผี non-stop เลยทั้งเรื่องก็คือแนะนำว่าอาจจะต้องขอให้เข้าห้องน้ำก่อนเรียบร้อย เพราะว่าเวลาเข้าประมาณ สักสี่สิบนาทีหนังไม่เบรกแล้วครับ
ขอขอพี่แป๊บอีกทีนึงได้ไหมคะพี่แป๊บค่ะ
แป๊บผมโมไปเยอะโมต่อ
เห็นว่าจะ ถามถึงเรื่องทุนสร้างนิดนึงค่ะ
เอาไปอีก
เป็นไงบ้าง
ก็ ได้เลยครับ ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าบาท
อะไรคือไปทุ่มกับตรงไหน
เรื่องของเอ่อ เรื่องของอะไร อะไรที่มากที่สุดนะครับก็เป็น เรื่องของ
เซต
เซตที่ที่เราต้องต้องเซตขึ้นมา
ว่าจะมีฉายสิบประเทศ
เจ็บตั้งใจอยู่บนเวทีแล้ว
คุณแค่บอกว่าจะมีฉายมีฉายสิบประเทศต้น
ใช่ครับเห็นทางทาง ทางเอ่อเมเจอร์ ตอนที่ตอนที่ มีการออกต่างประเทศนะครับแล้วก็มีโปสเตอร์อันแรกที่ออกไปแล้วก็เห็นบอกว่ามีคนให้ความสนใจต่างประเทศให้ความสนใจกันเยอะ
คิดว่าคนต่างชาติจะเข้าใจความผีความเป็นผีไทยมากน้อยแค่ไหน
ผมว่าเราเราไม่เราเข้าใจง่ายๆมันเป็น มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเป็นเรื่องของความความ ความรักความผีแบบที่ที่ผมว่าเข้าใจกันได้
รู้สึกว่ามันเป็นความเชื่อครับแล้วก็ไทยเรามีเรื่องของคุณไสยมีเรื่องของวิญญาณความเป็นอยู่ในชนบทผมรู้สึกว่าอันนี้มันน่าจะขายได้แล้วก็รู้สึกว่าต่างชาติน่าจะสนใจ
เป็นหนังไทยเรื่องแรกที่ได้ลงจอ ไอแม็กซ์
ใช่เป็นหนังไทย ลงจอ ไอแม็กซ์ แล้วก็ระบบเสียงก็เต็มที่
ก็จะมีความน่าสยดสยองมากขึ้นไปอีก
ก็ความตั้งใจก็หวังว่าครับหวังว่า หวังว่าผู้ชมจะได้รับความบันเทิง
พี่แป๊บสุดท้ายฝากนิดนึง
ครับผมฝากด้วยนะครับธี่หยดนะครับพวกเราทีมงานแสดงก็วันนี้พร้อมแล้วนะครับ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้อยากให้ทุกคนไป ลุ้นกับเสียงสยองขวัญของธี่หยดกันนะครับผมที่โรงภาพยนตร์นะฮะ ฝากด้วยกันครับผม